ศาลท้าววิรูปักโข เกิดอิทธิปาฏิหาริย์ควันมันลอยขึ้นมา ครับลอยออกมาจากลูกแก้ว เป็นสิ่งที่เหนืออัศจรรย์เป็นสลายแตกตั้มไปกลายเป็นผงธุลี
บุตรก็ทูบอย่างยิ่ง
สรุปแล้ว ถือว่าท่านท้าววิรูปักโข ผู้ที่ดูแล นาคราชทั้งสี่ตระกูลไม่ให้แต่เลข
ฝันว่าเซียมซี
งูตัวใหญ่มากเลยเท่าต้นมะพร้าวนะ
โอ้โห
ต้นมะพร้าวเลย กลิ้งจะมาทับมันกลิ้งมานะไม่ใช่มันวิ่งมามันกลิ้งเลย กลิ้งจะมาทับปู่เทพ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ่าวศักดิ์คักเอาโลด นะครับทางเพจ และทางช่อง YouTube พร้อมกับอำพล channel วันนี้2ช่องนะครับ วันนี้ วันที่ 11 มิถุนายน 2567 นะครับ ซึ่งตรงกับวันอังคาร วันนี้บ่าวศักดิ์ นะครับมาทำคลิปใหญ่วันนี้กับอำพล channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปถึงช็อตเด็ดนะครับเย็นนี้พี่น้อง ก็เข้ามาดูการ พิธีขอโชคลาภ ครั้งยิ่งใหญ่ ที่ทิพสถานปู่เทพ โดยวันนี้นะครับ ปู่เทพเอง พูดกันแบบตรงๆนะครับ ได้จับมือกันกับเกจิดังเมืองสุรินทร์ก็คืออาจารย์จเด็ดเมืองสุรินทร์ นะครับ ที่จะเข้ามาเป็นเจ้าพิธี นะครับในการขอโชคลาภที่ศาลท้าววิรูปักโข ที่บรรดา FC บ่าวศักดิ์คักเอาโลด นะครับร่วมกับคนสุรินทร์ทีวี และอำพล channel และพี่น้อง YouTube ที่เข้ามาถ่ายทำ นะครับในทิพสถานปู่เทพ โดยมีหัวเรือใหญ่ก็คือบ่าวศักดิ์คักเอาโลดขอบคุณ FC บ่าวศักดิ์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับพิธี4 โมงเย็น พี่น้องก็คอยลุ้น คอยเชียร์ว่า เลขเสียงทาย นะครับที่ตำหนักท้าววิรูปักโข ที่ศาลท้าววิรูปักโขที่บรรดา FC ได้ร่วมกัน สร้างขึ้นมา ตอนนี้ กล่าวว่าน่าจะเกือบเต็มร้อยแล้ว อีกสักนิดหนึ่ง พอดีอาจารย์เดชเมืองสุรินทร์มีความคิดบอกว่าปู่ไม่ใช่ว่าเด่นทางหวย ปู่เด่นทางรักษาศีลรักษาคน ให้เป็นแนวทาง อยู่ปฏิบัติธรรมเป็นฤาษีไปดีกว่า ผมจะมาหนุนปู่เอง ที่นี่ทิพสถานปู่เทพผมจะมาให้โชคกับ FC เองเพราะว่าผมเกิดมาเด่นทางโชคอาจารย์จเดชพูด ฉะนั้น ให้โอกาสผมไหมที่ผมจะมาเป็นเจ้าพิธีในการให้โชคกับ FC ของปู่เทพ ผมก็เลยตกลงว่าได้ นะครับเด่นช่วยกัน
เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับที่
ท่าน เป็นครั้งแรกเลยพี่น้องเตรียมรอเอาไว้ ในช่องบอสาคากโรดและ อำพล Channel นะครับ กดรอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเด็ดเดินทางมาแล้วแต่ยังมาไม่ถึง
ครับ
สำหรับเลขของปู่เทพเอง
ครับ
นะครับถึงมันไม่เข้ายังไง FC ก็ ไม่เคยว่าไม่เคยบ่นปู่เทพ นะครับยังให้กำลังใจอำพล Channel บ่าวศักดิ์คากโรดอยู่ตลอดเวลานะครับไม่เคยทิ้ง ถึงหวยจะเข้าไม่เข้าอำพลกับบ่าวศักดิ์ก็จะมาอัปเดตให้พี่น้อง FC ปู่เทพ ทั้งประเทศทั้งโลกได้เห็นว่าปู่เทพอยู่ยังไงกินยังไงขอบคุณสำหรับ YouTube ทั้งสองช่องครับ วันนี้ มีแนวทางดีๆวันนั้นขออนุญาตบ่าวศักดิ์ทวนความหลังสักหนึ่งนะครับสักนิดหนึ่ง
ครับผม
วันนั้น FC บ่าวศักดิ์หรือ FC อำพล ได้ดูช่องอำพล Channel ไหม วันที่น้องแนนมาทำพิธีขอโชคลาภ ที่ศาลท้าววิรูปักโข เกิดอิทธิปาฏิหาริย์ควันมันลอยขึ้นมา
ควัน
ครับควัน ลอยออกมาจากลูกแก้วเป็นสิ่งที่เหนืออัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง นะครับจากนั้นตัวเลขที่ปู่เทพอธิษฐานจิตให้น้องแนนไปจุด เพื่อจะได้บอกกับ FC ว่าตัวเลขจะได้ตัวใดกัน สุดท้าย ไม่มีเลขเลย มีขึ้นพอลางๆจากนั้นมันก็ดูดดูดดูดก็ทูบสลายแตกตั้มไปกลายเป็นผงธุลี สรุปแล้ว ถือว่าท่านท้าววิรูปักโข ผู้ที่ดูแล นาคราชทั้งสี่ตระกูลไม่ให้
ครับ
ให้แต่เลขเซียมซี พี่น้องฟังนะ ช่องบ่าวศักดิ์ช่องอำพล วันนั้น น้องแนนเซียมซีได้64ครั้งที่สองเขย่าอีก ไม้เซียมซีมันตก ตกทั้งสามตัวเลยนะบ่าวศักดิ์ยัดใส่ใหม่ก็เลยมาเขย่าได้เลข1นะครับสรุปแล้วเลขวันนั้นที่น้องแนน มาทำพิธีน้องแนนอธิษฐานว่าหากแม้นหวยมันออก641 น้องแนนจะมาลำ
ครับ อืม
ถวาย
ครับ
และจะเป็นคนทำทุกอย่าง เขาเรียกว่า บวงสรวงนะครับฟ้อนรำมีเครื่องทุกสิ่งอย่างมาเลี้ยงท้าววิรูปักโขหากแม้นหวยมันออกตัวเนี้ยผมกระซิบถามน้องแนนว่าน้องแนนอธิษฐานว่ายังไงบ้างสำหรับ FC ช่องอำพลอธิษฐานว่าหากแมนเลขเพิ่นให้ได้641น้องแนนสิมาฟ้อนให้ว่าซั่นและก็สิมาขอเลขให้ FC ตลอดอยู่ตรงนี้ว่าซั่นสิซอยปูสร้างศาลท้าววิรูปักโขว่าซั่นก็ถือว่าหลังจากน้องแนนกลับไปนะครับปู่เทพฝันเลยบาวศักดิ์ฝันว่างูตัวใหญ่มากเลยเท่าต้นมะพร้าวนะ
โอ้โห
ต้นมะพร้าวเลยกลิ้งจะมาทับปู่เทพมันกลิ้งมานะไม่ใช่มันวิ่งมามันกลิ้งเลยกลิ้งจะมาทับปู่เทพปู่เทพก็กระโดดลงน้ำดันน้ำตรงนั้นเขาเรียกว่าหนองกะทิซึ่งเป็นหนองเก่าแก่ที่อยู่กับชาวบ้านกะทิที่บ้านที่ปู่เทพอยู่นะครับกลัวมากเลยจนสะเดิดตื่นก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเลขน้องแน่นมันสิเข่าละบ่
ครับ
64นะครับธรรมดาเลขนาคเลขผีถ้า64เนี่ยมันจะออก46นะ FC
ครับ
มันจะกลับผมสังเกตดูหลายครั้งแล้วเลขน้องแนนให้641นะครับปู่เทพก็มาคำนวณว่าเฮ้ยเฮาคือฝันดุแท้ฝันเห็นแต่งูโยเยียโยเยียไปหมดนะครับแต่ผมก็เงียบผมไม่ได้พูดอะไรจนได้รับโทรศัพท์จากอาจารย์เจเด็ดนะครับว่าปู่ผมสิจับมือกับปู่เด้อสร้างศาลท้าววิรูปักโขบอกบ่าวศักดิ์บอกอำพลบอกคนสุรินทร์ทีวีนำว่าซั่นผมสิมาวันที่11ให้ปู่เตรียมของไว้โหลดว่าซั่นผมก็เลยถามตาเดชว่าเอาจังสันบอกเอาอย่างนั้นในเมื่อปู่ไม่เก่งทางด้านโชคลาภขอให้ปล่อยเป็นหน้าที่ผม ผมก็เอาอนุญาตมันฝันอย่างสี่ตลอดเผอิญบรรจุกันบ่าวศักดิ์
ครับผม
บรรจุกันพอดีกับน้องแน่นที่มาแต่ปู่ชอบในใจอยู่แล้วเลขปู่ชอบแห้ง
ครับ
กะคือ46ครับ47
ครับ
48 3โต้นี่มาแห้งพิเศษเลยบ่ต้องใส่ลูกชิ้นพี่น้อง24
24
ครับบ่ต้องหนี4ครับยื่น4ไว้เลยถ้าวิ่งก็วิ่ง
ครับผม
4ชอบมากเลย46 47 48 24 คอยดูว่าเลขน้ำมนต์อาจารย์จเด็ดที่มาทำพิธีวันนี้
ครับ
จะตรงกันกับเลขน้องแนนไหม ถ้าตรงกันขอให้พี่น้อง FC ที่ดูช่องอำพลอยู่ก่อนหน้านั้น ครับตามสบาย สนับสนุนรัฐบาลนำ
ครับผม
บอส่งเสริมให้เล่นการพนันใต้ดินเด้ นะครับช่อง YouTube ก็มาถ่ายทำปู่เทพ เพื่อเป็นแนวทาง
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับปู่เทพ บ่มีหยังสิฝากเด้ นะครับวันนี้เกจิอาจารย์มาหลายองค์นะครับมาอธิษฐานจิตร่วม กับอาจารย์เจเด็ดที่นี่ พี่น้องก็พิมพ์รอไว้ช่องบ่าวศักดิ์ช่องอำพล นะครับได้เห็นกันทางเพจเนาะ ครับทางเพจวิสุภาพรด้วยเนาะแล้วก็บ่าวศักดิ์คากะโรดเนาะครับได้เห็นกันจังหน่อยรอนะครับพิมพ์รอไว้เลยครับเดี๋ยวได้เห็น
ครับ
วันนี้วันที่11ปู่เทพไม่มีอะไรจะฝากเพียงแนวทางตัวเลข641เลขน้องแนน ครับ และ24นะครับส่วนเลขปู่เทพเองก็คือ47กับ48
ครับ
พี่น้องมากตัวใด จัดไป นะครับ วันนี้บ่าวศักดิ์มีหยังสิถามเนี่ยบ่ครับ
แบบ ความฝันเนาะปู่เนาะความฝันของปู่เป็นยังไงบ้างครับแบบละเอียดละเอียด
ฝันเห็นแต่งูเลยรู้สึกว่า ท้าววิรูปักโขจะดีใจแล้วบ่าวศักดิ์
ถึงเวลาเนาะ
ที่ FC บ่าวศักดิ์ร่วมกันทำนะครับร่วมกันทำ
ครับผม
ไม่นานคงจะได้ท้าววิรูปักโขมายืนถือคันธนู ไม่นานคงจะได้องค์ดำมาล้อมศาล อยู่ที่บารมี ปู่เทพและบารมีอาจารย์เจเด็ดแล้วก็พลาบุญของบ่าวศักดิ์
ครับผม
FC บ่าวศักดิ์ ที่ก่อนหน้านั้นเคยช่วยเหลือปู่เทพมาโดยตลอด นะครับ ยังไงดูช่องบ่าวศักดิ์แล้วอย่าลืมกดติดตามให้อำพลด้วยนะครับ
ก็เลขชอบของปู่ย้ำอีกนะ
ชอบ
ครับผม
46
ครับ
47 48พิเศษ24
24คือพิเศษเลยใช่ไหมครับ
แมนใส่ลูกศิษย์หลายๆเลย มากแห้ง
ครับผม
ครับงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ครับ
ครับผม คืออะไรก็ได้ก็ให้มีสีนะครับผมสำหรับเลขของปู่เทพ
แมน ครับ
งวดนี้นะครับผม ถือว่าเป็นการความฝันเกี่ยวกับ
งูล้วนๆพญานาคล้วนๆเลย
พญานาค ครับผม
เหมือนท่านจะดีใจที่เราจะทำตรงนี้ให้
ครับผม
ผมก็ไม่รู้นะว่าอาจารย์จะเดชจะมา
เป็นเรื่องที่บังเอิญใช่ครับ
นะครับ มันเป็นเรื่องที่ติ๊กชอกันมากเลย
ครับ
นะครับขอบุญบารมีของมังกรพันปีตรงนี้
ครับ
และทิพย์สถานปู่เทพตรงนี้ และ ดวงวิญญาณท้าววิรูปักโข
ครับ
ผู้ที่คุ้มครองปู่เทพ ผู้ที่ให้การช่วยเหลือปู่เทพตลอดมาขอจงเปิดโชคเปิดลาภให้กับ FC บ่าวศักดิ์คาโรจน์และอำพล channel นะครับ ในวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ฝากเป็นการบ้านสำหรับผู้ที่ไม่ได้มา นอนดูนะครับ YouTube ทางบ้านนอนดูแฟนเพจทางบ้านนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผู้ที่มาถ่ายทำคลิปเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนครับ
ครับผม
สาธุครับ